ไอครีมต้องเข้า <laughs> โอ้ย ไม่มีใครแกล้งใครนะฮะ <laughs> ถูทวิตไม่ทันแล้วพี่อัน ก็คือว่าพูดถึงคุณอนันต์นะ ก็คือ ตอนนั้นประมาณปีอะไรนะยิน
ประมาณปี สอง ปีอะไรวะ
สองพันสิบแปด
สองสี่เก้าเก้ายุคนั้น
ไม่ใช่แล้ว ประมาณเร็วๆสิบแปดปะตอน
ไม่รู้ว่าตอนประมาณ ปี
ตอนปีสองอะเนาะ
ปีสองอะเออสองปีที่แล้วมั้ง
ใช่ ก็คือตอนประมาณปีสองพันสิบแปด เรา ได้ไปเจอเด็กคนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็ยังแบบมีความแบบ ตูมุตูมิอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมาก แต่ก็ทำให้พี่กับพี่แบงค์ได้แบบ เฮ้ย เด็กคนนี้มันแบบน่าสนใจว่ะ เราก็ได้มีการแบบท้าทามไปเลย ไปหาน้องหยิ่น ก็คือแบบได้ทักไปคุยอะไรเงี้ย แต่ก็แบบ เอ้ย ตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้ตอบนะ เพราะอะไรนะ เพราะอะไรที่ยังไม่
ไม่วันนั้นน่ะเราทำโอเพ่นเฮาส์
อืม
ก็ปกติเราไปแนะนำไปยืน
อืม
ปกติแล้วอยู่ๆปีนั้นมัน คนเยอะไงเขามาเราก็เหนื่อย
อืม
แบบยืนตั้งแต่ เช้าอ่ะยืนตั้งแต่เช้ายันงานเลิกอ่ะ
อืม
แล้วมันก็เหนื่อยไงกลับไปปุ๊บ โอเคว่าจะหลับก่อน มันก็ไปหลับ
อืม
ตื่นขึ้นมาเอ้ามีเออมีอย่างงี้ทักมาแล้วแบบว่า ว่างพอดีประสบการณ์ใหม่ๆก็เออลองรับงาน
แอบตอนนั้นตกใจไหมตอนที่พี่ทักไป
ตกใจตกใจแบบเอ๊ะมัน
ลูกี้ไทยแลนด์
ยังไม่รู้เลยตอนแรกคิดหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้ที่ไม่รู้จักแต่ว่าแบบ
อ่ะ นึกว่าประกันชีวิตเหรอ
เออนึกว่า เขามันหลอกเราเปล่าวะตอนแรกแต่ไปไปมาๆตัวเราก็ไม่มีอะไรให้หลอกแล้วนี่หว่า
อ่ะ เอ่อ ตอนนั้นก็ด้วยความแบบ ปีสองพันสิบแปดอะเนาะ
งงงง
ก็ยังแบบเด็กๆอยู่
งงงงๆอยู่ว่าเออไปหมดอะอะไรก็ไปไป
อืม
เวลาก็มีจุดจุดนี้ก็ค่อยๆไต่เต้าครับไปเรื่อย
เออ อ่ะ ก็พูดถึงว่า คือด้วยความที่เราเจอใช่ป่ะ เราก็เลยมีความที่จะแบบว่า เฮ้ย อยากนัดคุยกับน้อง อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ได้ไปนัดเจอกันสถานที่ที่นึง เขาก็มาพร้อมกับคุณใจ ซึ่งใจก็เป็นพี่ชายของหยิ่นนั่นเอง เราก็ได้มีการพูดคุยกันอะไรเงี้ย ตอนนั้นยอดฟอลน้องประมาณแปดเก้าร้อยเองอะ
ๆอืม
น้อยมาก ซึ่งเราก็คิดว่า เฮ้ย เด็กคนเนี้ยเราต้อง เราเห็นแววเขาแล้วว่าว่า ไปได้ไกล เราต้องทำได้อะไรเงี้ย เราก็ได้คุยกับพี่แบงค์ตลอดว่า เฮ้ย พี่แบงค์คนนี้คือไม่ได้แล้วนะ ปล่อยผ่านไม่ได้ คือเราต้อง คอยผลักดันคอยแบบ support แล้วก็นู่นนี่นั่นต่างๆมันก็ ก็ผ่านมาราวๆเกือบ สองปีป่ะเนาะที่อยู่ด้วยกันมาก็
อืมสองปี
ก็นานอยู่นะ แล้วก็จนได้ถึงแบบ ก็มีงานมาเรื่อยๆแหละจนแบบมีมีผลงานอะไรเงี้ยก็ โอ้แอบปลื้มอยู่นะว่า มาไกลมากอะไรเงี้ยตอนนี้เจ็ดแสนใช่เออตอนนี้เจ็ดแสนแล้วว่าแบบเราเจอตั้งแต่แปดร้อยเก้าร้อยฟอร์แกคิดดูคือตอนนั้นคือแบบ
ขอโทษนะครับ ขอเวลานอกหน่อยครับ
เฮ้ยคุณวรรณรัตน์ทำอะไรอ่ะ <laughs> เราก็แอบแบบเออ
มาไกลอ่ะบอกตรงๆว่ามาไกล
มาไกลอ่ะ มาไกล
แบบ มาตั้งแต่ฮ่องกงจนถึงประเทศไทยอ่ะ
<laughs>
คิดดูดิ
ไกลไหมล่ะ
ไกลจริงเนี่ยมันมันอาจจะไม่อยู่ไงเราหลุดไปสักญี่ปุ่นเกาหลีหรือไปโซนยุโรปบ้างก็ได้
เออ เออ อืม อ่ะ
เราจะได้ไปไกลกว่าเดิม
<laughs> ก็คือว่าอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นที่เราได้ไปเจอคุณหยิ่นนะเราก็มีการแบบพูดคุยกับพี่แบงค์ตลอดว่าเฮ้ยน้องคนนี้แหละ เพชรในตมต่างๆอะไรเงี้ยพี่วอตอนนี้ทำอะไรหรอพี่วอตอนนี้คือเขาพยายามหาอะไรทำไปเรื่อยๆเพราะเขาแบบ อยากให้ตัวเองแบบไม่ว่าง <laughs> ออริยินบอกว่าไกลไป นู่นนี่นะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีก เอ่อหนึ่ง หนึ่งคนที่เราได้เฟ้นหามา หลายๆคนอาจจะแบบ อยากรู้ว่าแบบเอ้ยมายังไงความเป็นมาต่างๆมัน หลายๆอย่างหลายๆคนก็คือมีจุดเริ่มต้นหมด ถือว่าเป็นการที่เรา พูดไม่ถูกอ่ะมันมันค่อยๆแบบ ก้าวค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆเราไม่อยากแบบก้าวข้ามหรืออะไรเงี้ยพี่ว่ามีของเล่นใหม่ใช่แฮชแท็กฮ่องกงบอย ถือว่าพี่หยิ่นก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ สุดๆมากพี่อ่านไม่อยากนอนมาหรอคะจริง เนาะ <laughs> พี่พร้อมพี่เบนไปไหนคะนั่นน่ะสิพี่พร้อมกับพี่เบนเขาแอบไปไหนกันก็ไม่รู้ กาแฟบวกเอ็มร้อยแล้วนะจังหวะนี้ไม่ไหวจะหลับเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราจะมาไลฟ์พูดถึง คนอื่นบ้างแต่จะเป็นใครต้องรอติดตามไม่ว่าจะเป็นพร้อมเป็นเบนซ์เป็นโฟกปัดบีเวอร์วินบอลฟรอง อ๋อมาร์กต่างๆคืออีกหลายๆคนเลยเยอะมากก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันว่า ในค่ายของ Rookie Thailand เราก็ ถ้าแบบพอได้จำได้เราก็จะแบบเล่าที่มาแล้วกันว่าของแต่ละคนเป็นใคร มาเป็นมายังไงอ่ะพี่วอปิดท้ายเนี่ยนะฮะเขาอยากให้พี่วอบอกฝันดี
ปิดจ็อบฝันดีไปนอนได้แล้วทุกคน ฝันดีนะครับ แค่นี้แหละ
ฝันดีนะอ่ะพี่วอกดปิด
ลาก่อน บ๊ายบาย